คืนเห็นผี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี
รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติ และสิ่งลี้ลับ วันนี้เสนอตอน กูแค่หิว
ครับ เรื่องที่เราจะเล่ากันคืนนี้ต้องย้อนไปไกลนิดนึงนะฮะ ประมาณสัก 24 ปีที่แล้ว
นานมากเลยนะ
ใช่ครับ ยุคนั้นร้านเกมคอมพิวเตอร์นี่กำลังบูมเลย มีสามีภรรยาคู่หนึ่งป้าอิ่มกับลุงเอก
อือฮึ
แกก็เปิดร้านเกมเล็กๆ ในซอย ร้านแกนี่บรรยากาศดีนะ คือไม่ใช่มั่วสุม แกจะแบบคัดเด็กนิดนึง
ใช่ใช่รับเฉพาะเด็กที่ผู้ปกครองโอเคแล้วจริงๆ พวกหนีเรียนนี่ไม่เอาเลย
ครับผม ก็เลยมีเด็กประจำอยู่หลายคนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเด็กชายสองคน เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน คนหนึ่งชื่อกล้า คนนี้เป็นลูกชายคนเดียวเลย พ่อเขาทำงานในตลาดแบบทำงานหนักมาก ก็เลยต้องเอาลูกมาฝากไว้ที่ร้านทุกวัน
อ๋อ ฝากไว้เลย
ใช่ ส่วนอีกคนเป็นหลานชื่อบอย สองคนนี้เขาสนิทกันมากนะ มาเล่นเกมด้วยกันตลอดเลย
ป้าอิ่มแกก็คงเอ็นดูแหละเนาะ เหมือนลูกเหมือนหลาน
อืม ดูแลดีมาก ทำอาหารง่ายๆให้กินด้วยนะ พวกมาม่าผัดไข่เจียวอะไรแบบนี้
โหดีจัง
แล้วค่อยเก็บเงินค่าเกม ค่าขนมตอนพ่อแม่มารับกลับ
ครับผม แต่แล้วมันก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ คือวันหนึ่งพ่อของกล้าก็มาส่งเด็กสองคนนี่แหละที่ปากซอยเหมือนทุกวันแต่ปรากฏว่ากล้ากับบอยไม่ได้เข้าร้านเกม
ครับ อ้าว ไปไหนล่ะ
หายไปเลย หายไป4 วันเต็มๆไม่มีใครเจอ
4 วันเลยเหรอ แล้วไงต่อครับ
สุดท้ายพ่อของกล้าก็มาที่ร้าน มาด้วยท่าทางแบบเศร้ามาก มาบอกข่าวร้าย
ข่าวร้าย
ว่าเจอเด็กๆแล้วพวกเขาแอบหนีไปเล่นน้ำกันที่บ่อดินร้างท้ายหมู่บ้าน
อ๋อ เด็กๆก็ชอบเล่นน้ำกันนะ
แล้วกล้าก็จมน้ำเสียชีวิต มีแค่บอยที่รอดมาได้
โห น่าเศร้าจัง
ค่ะ หลังจากเรื่องวันนั้นบอยก็ไม่มาที่ร้านอีกเลย
ก็คงกระทบกระเทือนจิตใจเนาะ เห็นลูกพี่ลูกน้องจมน้ำไปต่อหน้า
ใช่ พ่อของกล้าก็คงเป็นห่วงหลานมาก ก็เลยส่งบอยไปอยู่ต่างจังหวัดกับญาติชื่อลุงเดช
อ๋อ ย้ายไปเลย
ให้ห่างจากสภาพแวดล้อมเดิม
ครับ มีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกล้าก่อนเสีย คือเพื่อนๆชอบล้อแก
ๆ เรื่องอะไรคะ
แกเคยฉี่ราดใส่เก้าอี้ที่ร้านตอนเล่นเกมยิงปืนน่ะ แบบอินจัดไปหน่อย
อ้าวห้าห้า
ก็เลยโดนล้อประจำ แล้วกล้าเนี่ยเขามีที่ประจำนะ เครื่องเบอร์หนึ่งเลยตรงมุมร้าน
อ๋อ มีเครื่องประจำด้วย
ใช่ใช่ลุงเอกแกก็เอาแผ่นกระดาษแข็งมากั้นระหว่างเครื่องไว้อะกันเด็กแอบดูกัน
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ทีนี้เรื่องมันเริ่มหลอนจริงๆ ก็หลังจากกล้าเสียไปประมาณ 6 วัน
6 วันเองเหรอ
ใช่ คืนนั้นร้านใกล้ปิดละ เจ้าดำหมาข้างบ้านอะอยู่ๆมันก็เห่าไม่หยุดเลย
เห่าดังไหม
ดังมาก เห่าตรงมาที่หน้าร้านเลย เหมือนเห่าทักใครก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่มีคนนะ
อืม
ป้าอิ่มแกก็ปากไวไง พูดเล่นๆกับลุงเอกว่า สงสัยเห่าไอ้กล้ามั้งถ้าโผล่มาตอนนี้คงฮาอะไรแบบเนี้ย
แหม ป้าก็ช่างพูดเล่น
ลุงเอกแกก็ทำท่าจะดุนะแต่แกใจดีไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ แล้วไงต่อ
พอสัก2 ทุ่มกว่าๆลุงเอกก็เก็บร้านเช็ดเมาส์เก็บแผ่นกั้นอะไรไปส่วนป้าอิ่มก็ยังนั่งเล่นเกมออนไลน์อยู่
ติดเกมว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นพอเก็บขยะเสร็จลุงเอกก็ลากถุงขยะไปทิ้งหน้าหมู่บ้านปล่อยป้าอิ่มอยู่ร้านคนเดียว
คนเดียวเลยนะ
ครับ แป๊บเดียวเองนะที่ป้าอิ่มอยู่คนเดียวจู่ๆไฟในร้านมันก็ตกวูบลงแบบฟุบ
อุ๊ย
แต่แปลกคอมไม่ดับนะป้าแกก็บ่นๆเพราะกำลังจะกดส่งของในเกมพอดี
อารมณ์เสียเลยสิ
ใช่แล้วจังหวะนั้นเองป้าอิ่มได้ยินเสียงเหมือนประตูร้านเปิด
ลุงเอกกลับมา
แกก็คิดงั้นแต่พอมองไปไม่เห็นใครเลย แล้วเสียงหมาเห่าก็เงียบไปแล้วด้วยเจ้าของคงเรียกเข้าบ้าน
อ้าว แล้วเสียงอะไรเปิดประตู
นั่นน่ะสิแล้วจากนั้นนะแผ่นกระดาษแข็งอะที่ลุงเอกควรจะเก็บไปแล้ว
ค่ะ
มันหล่นดังปุ๊บ ลงมาตรงช่องระหว่างเครื่องหนึ่งกับเครื่องสองอะที่เดิมเป๊ะๆเลยอะ
เหมือนมีคนวาง
เหมือนมากเหมือนมีคนดึงลงมาวางกั้นไว้อะแต่ไม่มีเสียงคนเลยนะมีแค่เสียงกระดาษตก
โห เริ่มน่ากลัวแล้ว
ป้าอิ่มตอนนั้นคือใจไม่ดีแล้วขนลุกซู่เลยนึกถึงคำพูดตัวเองตอนหัวค่ำ
ที่ว่าถ้ากล้าวโผล่มาคงฮาน่ะเหรอ
ใช่เลย แล้วทันใดนั้นเสียงดังปัง เหมือนคนตบโต๊ะคอมอะแรงมาก
ตบทำไมอ่ะ
อารมณ์แบบหัวร้อนโดนยิงตายในเกมอะไรประมาณนั้นเลย
โห นี่มันเริ่มชัดแล้วนะ
ยังไม่หมด คราวนี้มาเป็นกลิ่น
กลิ่นอะไรคะ
กลิ่นอับๆเหม็นสาบกลิ่นเท้าเด็กไม่ล้างอะลอยมาเลย
อือหือ
ป้าอิ่มจำได้แม่นเลยกลิ่นเท้าไอ้กล้านี่แหละที่แกต้องไล่ไปล้างทุกที
ชัดเลยนี่คือกล้าแน่
ตอนนี้ป้าอิ่มรู้แล้วว่าเจอดีเขาให้ ขยับตัวไม่ได้เลยหูอื้อไปหมด
ๆ แย่แล้ว
แล้วแกก็เหลือบไปเห็นของเหลวใสๆไหลออกมาจากใต้โต๊ะเครื่องเบอร์หนึ่ง
ของเหลว หรือว่า
เหมือนฉี่เลย เหมือนตอนที่กล้าเคยฉี่ราดไม่มีผิด
ไม่นะ
ป้าอิ่มกลัวจนตัวสั่นจะสวดมนต์ก็นึกไม่ออกปากพะงาบงาบ
เข้าใจเลย อาการแบบนั้น
แล้วตอนที่กำลังจะหมดสตินะรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆเป่ารดต้นคอ
อุ๊ย
พร้อมเสียงกระซิบข้างหูดับแผ่วๆแต่ชัดมากว่า ผมยังไม่อยากตาย
โอ้ยขนลุก
สิ้นเสียงนั้นป้าอิ่มก็วูบไปเลย
เรารู้สึกตัวตอนไหนคะ
รู้สึกตัวตอนลุงเอกกลับมาเขย่าตัวเรียก ลุงแกบอกว่าเห็นป้านั่งตัวสั่น หลับตาพึมพำชื่อกล้ากล้าอยู่นั่นแหละ
แล้วเรื่องแผ่นกระดาษล่ะ ลุงเอกว่าไง
ลุงเอกยืนยันเลยว่า ตอนกลับเข้ามาก็เห็นแผ่นกระดาษมันหล่นมากั้นอยู่จริง ๆ ทั้งที่แกเก็บไปแล้ว
แสดงว่าไม่ได้ตาฝาด
ไม่เลย ทั้งสองคนเชื่อสนิทใจว่าเป็นวิญญาณกล้าแน่ ๆ อาจจะยังห่วงร้านหรือติดค้างค่าเกม ค่าข้าว
อืม ก็เลยยังไม่ไปไหน
ป้าอิ่มเลยรีบบอกในใจไปว่าหนี้สินอะไรยกให้หมด ขอให้ไปสู่สุคติ
แล้วมีเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งคือป้าอิ่มบอกว่าตอนเจอเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะ มันนานมากนะ ในความรู้สึกแก
นานแค่ไหนครับ
เหมือนเป็นครึ่งชั่วโมงเลย แต่พอลุงเอกกลับมา แกบอกว่าออกไปทิ้งขยะแป๊บเดียวเอง
เวลาในโลกวิญญาณกับโลกคนเรามันต่างกันเหรอ
อาจจะเป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเพราะความกลัวทำให้รู้สึกว่ามันนานมาก
ก็น่าคิด ตอนแรกลุงกับป้าก็นึกว่าเรื่องจบแค่นั้น
แต่มันยังไม่จบ
ยังครับ ผ่านไปอีกประมาณ2 ปี ป้าอิ่มบังเอิญเจอพ่อของกล้าที่ตลาด
อ๋อค่ะ
ก็คุยกันถามถึงบอยเด็กอีกคนที่รอดมาว่าเป็นไงบ้าง
แล้วบอยเป็นไงคะ
พ่อของกล้าก็เล่าเรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับบอยให้ฟัง
น่ากลัวกว่าเรื่องที่ร้านเกมอีกเหรอ
ครับคือหลังจากกล้าเสีย บอยก็ไปอยู่กับลุงเดชที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
ค่ะ ลุงเด็กก็รักหลานดี
ใช่ วันหนึ่งลุงเดชก็ชวนบอยไปหาปลาในนา ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆป่ากอไผ่ใหญ่
ป่ากอไผ่
ชาวบ้านเรียกป่าจิตขาด หรือป่าขวัญขาด ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนเลย
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะ
วิธีหาปลาของลุงเดชก็แบบ บ้านๆใช้จักรยานเก่าติดไดนาโมปั่นไฟ แล้วเอาสายไฟจี้ลงน้ำช็อตปลา
อ๋อ เคยเห็นอยู่
ตอนแรกบอยก็สนุกนะ ช่วยลุงปั่นไฟใหญ่เลย
ค่ะ
พอใกล้ค่ำลุงเห็นบอยเหนื่อย เลยให้ไปนั่งพักรอที่กอไผ่ใหญ่นั่นแหละ ตรงป่าขวัญขาด
อ้าว ให้ไปรอตรงที่เฮี้ยนๆเนี่ยนะ
ลุงแกคงไม่ได้คิดอะไรมั้ง แกก็ไปหาปลาต่ออีกแป๊บ
แล้วพอกลับมา
กลับมาก็เห็นบอยนอนหลับพิงกอไผ่อยู่ ก็ปลุกกลับบ้าน
ค่ะ
แต่ระหว่างทางกลับนี่แหละ บอยเงียบผิดปกติ ไม่พูดไม่จาเลย
อืม เริ่มแปลกๆแล้ว
พอกลับถึงบ้านก็เข้าห้องไปเลย ลุงเดชก็ยังคิดว่าคงเพลียแดด
ค่ะ
แต่หลังจากวันนั้น บอยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ไม่พูดไม่จา เอาแต่นอนซม
ไม่สบายหรือเปล่า
ที่แปลกคือ กินข้าวเยอะมาก กินจุกกินมุมมาม แต่กลับผอมลงลง
ผิดปกติมาก
ตัวก็เหม็นสาบแปลกๆ ชอบนั่งจ้องคนอื่น พอโดนจ้องกลับก็หลบตา
น่ากลัว
ที่น่ากลัวกว่าคือ กลางคืนชอบแอบลงไปนอนใต้ถุนบ้านมืดๆชื้นๆน่ะ
ไปนอนทำไมตรงนั้น
ไม่รู้ ลุงกับป้าดาวภรรยาต้องคอยไปอุ้มกลับขึ้นมาทุกคืน
โห ลำบากแย่เลย
แล้วเรื่องร้ายๆก็เริ่มเกิดกับสัตว์เลี้ยง
ยังไงคะ
เป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้ทยอยตายคอหักแต่ไม่มีรอยโดนกิน
ตายเอง
ไม่น่าใช่ ต่อมาก็หมาเล็กที่เลี้ยงไว้ ก็ตายเหมือนกัน คอหัก พบศพใกล้ๆที่บอยไปนอนใต้ถุนนั่นแหละ
หรือว่าบอยจะเป็นคนทำ
ลุงเดชแกคงเริ่มสงสัย จนคืนวันที่ 7 หลังจากไปหาปลา ตอนแกไปอุ้มบอยที่ลงไปนอนใต้ถุนอีก
ค่ะ
กำลังจะขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย บอยที่ดูหมดแรงมาตลอดก็เอามือเกี่ยวคอลุงแน่น แล้วกัดเข้าที่ไหล่เต็มๆเลย
กัดเลยเหรอ
ใช่ ลุงทั้งเจ็บทั้งตกใจ เผลอปล่อยมือ บอยร่วงลงไป แต่แทนที่จะเจ็บนะ
กลับไม่เป็นไร
พลิกตัวลงมายืนยองๆคล่องแคล่วมาก แล้วเงยหน้ามองลุงสะแยะยิ้มแบบน่ากลัวสุดๆ
ไม่ใช่บอยแล้วล่ะ
ลุงเดชรู้ทันทีเลยว่าไม่ใช่หลานตัวเองแน่
แล้วคืนนั้นก็มีเรื่องอีกใช่ไหมคะ
ๆ มีครับ ป้าดาวภรรยาลุงเดชสะดุ้งตื่นกลางดึก เห็นบอยกำลังย่องออกจากห้อง
ไปไหนคะ
เดินไปห้องลูกสะใภ้ที่มีหลานตัวเล็กๆ อายุ 6 เดือนนอนอยู่
จะไปทำอะไรหลาน
ป้าดาวใจไม่ดี รีบตามไปแอบดู เห็นบอยยืนคร่อมเปล คว้าข้อเท้าหลาน ดึงออกมา จับห้อยหัวลง
ไม่นะ
เด็กก็ร้องจ้า แม่เด็กก็ตื่น บอยกำลังจะเหวี่ยงเด็กออกนอกหน้าต่าง
แย่แล้ว
ป้าดาวตัดสินใจพุ่งเข้าไปกระชากตัวบอย เด็กตกลงบนพรมเช็ดเท้า ร้องไห้แต่ไม่เป็นไรมาก
โชคดีมากที่ป้าดาวเห็นทัน
ส่วนบอยนะ โดนกระชากแล้วก็เดินกลับห้องไปนอนนิ่ง ๆ เหมือนเดิมเลย
น่ากลัวจริงๆ
เช้ามาลุงกับป้าก็รีบไปหาพ่อครูอิน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เก่งเรื่องพวกนี้
ค่ะ ต้องพึ่งผู้มีวิชาแล้วล่ะ
พอเล่าให้ฟัง พ่อครูอินบอกทันทีเลย บอยโดนผีจากป่ากอไผ่นั่นแหละ เข้าสิง ขวัญของบอยถูกกักไว้ที่นั่น
เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย
พ่อครูอินก็เตรียมของทำพิธีไล่ผี น้ำมนต์มีดหมอ ไม้ครู
ค่ะ
พอกลับไปถึงบ้าน เจอบอยนั่งซุกตัวรออยู่แล้ว เหมือนรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เขารู้ตัวเหรอ
ไม่รู้สิ พอพ่อครูอินเริ่มสวด พรมน้ำมนต์ บอยก็กรีดร้องโหยหวนเลย ดิ้นแรงมาก
ผีมันต่อต้าน
ลุงเดชต้องช่วยจับ พ่อครูอินก็ใช้ไม้ครูเคาะไล่ไปตามตัว
แล้วเสียงร้องเป็นยังไงคะ
ไม่เป็นภาษาคนเลย ร้องซ้ำๆแต่คำเดียวว่า กูแค่หิว กูหนาว กูแค่หิว
หิว
ใช่ ร้องแต่คำนี้แหละ
ในที่สุดก็สงบลงไหมคะ
ครับทำพิธีอยู่พักใหญ่ ร่างบอยก็สงบลง พ่อครูอินบอก ผีออกไปแล้ว แต่ต้องรีบไปทำพิธีเรียกขวัญที่กอไผ่ด่วน
เรียกขวัญบอยกลับมา
ใช่ ต้องทำภายในวันนั้น หรือพรุ่งนี้ก่อนคืนเดือนดับ ไม่งั้นขวัญกลับมาไม่ได้ ร่างนี้ก็จะตาย
ต้องรีบเลยสิ
ก็รีบพาร่างบอยไปที่กอไผ่นั่น ลุงเดชเล่าว่าบรรยากาศตอนนั้นน่ากลัวมาก ลมพัดกอไผ่ดังหวีดหวิว เหมือนเสียงคนร้องไห้
โอ้ยบรรยากาศพาไป
บางทีเหมือนได้ยินเสียง กูแค่หิว กูหนาว แทรกมากับลมด้วย
ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
พ่อครูอินก็ทำพิธีเรียกขวัญ สวดไปเรื่อยๆ จนเสร็จ ร่างบอยก็กระตุกแรงๆหลายที แล้วก็นิ่งไป
ขวัญกลับมาแล้ว
พ่อครูอินว่ากลับมาแล้ว แต่บอยจะยังไม่เหมือนเดิมไปอีกนาน เพราะจิตตกค้างอยู่ที่นั่น
ก็คงจะฝังใจน่าดู
ครับ หลังจากนั้นบอยก็ค่อยๆฟื้น แต่กลายเป็นคนขวัญอ่อน ขี้กลัว ฝันร้ายซ้ำๆ
ฝันว่าอะไรคะ
ฝันว่าติดอยู่ในกอไผ่มืดๆ เหม็นเน่า มีแต่ผี
น่าสงสารจัง
ต้องบวชเรียนหลายครั้งเลยกว่าจะดีขึ้น จนมีครอบครัวได้ แต่ก็ยังฝันร้ายถึงกอไผ่นั้นอยู่บ้าง
แล้วตกลงผีที่สิงบอยคือใครคะ
อันนี้น่าสลด พ่อของกล้าเล่าว่า หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านไปเจอศพในกอไผ่นั่น
เจอศพ
ใช่ ศพผู้ชาย ผูกคอตายในท่าคุกเข่า
ถ้าคุกเข่าทำไมล่ะ
ที่น่าสลดกว่า คือใต้เข่าที่คุกอยู่ มีศพเด็กเล็ก ๆ แห้งกรังอยู่ศพหนึ่ง
สองพ่อลูกเหรอ
ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน คาดว่าคงหนีความลำบากมา อาจจะโดนโกง เมียทิ้ง ลูกป่วย จนมาสิ้นใจที่นี่ ลูกคงอดตายไปก่อน พ่อเลยผูกคอตายตามในท่ากอดลูกนั่นแหละ
โอ้ย น่าเวทนาจัง
พ่อครูอินเชื่อว่าด้วยความอดอยาก คับแค้นใจก่อนตาย วิญญาณเลยกลายเป็นสัมภเวสี หรือเปรตที่หิวโหย ติดอยู่ในกอไผ่นั้น ออกไปไหนไม่ได้
รอจังหวะสิงคนที่จิตอ่อน ขวัญอ่อน
ใช่ คอยจ้องจะสิงคนที่ผ่านเข้าไปใกล้
และบอยก็คือคนที่โชคร้ายคนนั้นที่ไปนั่งพักตรงนั้นพอดี
ๆ ครับ ไปนั่งพักในเวลาที่ไม่ควร
เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็น่าสลดใจไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ครับผม เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องแบบไหน กดติดตามเราไว้ แล้วเราจะมาเล่าให้ฟัง
คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ